จัดเตาเจ๋งๆ ไฟแรงๆ ไปให้ลูกค้าอีกหนึ่งเตานะครับผมตัวนี้ก็เป็นเตา 10 นิ้วนะครับ ติดล้อครับผมไฟแรงๆนะครับผมเตาตัวนี้นะครับก็จะใช้พัดลมโบเวอร์ตัวใหญ่นะครับผมขนาด 3 นิ้วนะครับผมนี่นะครับ 3 นิ้วเลยนะครับใหญ่มากนะครับ ก็ลูกค้าอยากได้ไฟแรงๆนะครับนำไปใช้งานหนักๆนะครับผมก็จัดให้นะครับผมตัวนี้ทำจาก ท่อขนาด 2 นิ้วนะครับ ท่อลมนะครับเข้าไปในเตานะครับผมท่อน้ำมันขนาด 6 หุนนะครับ ดูไฟครับ แรงมากเลยนะครับผม เตาตัวนี้นะครับก็เหมาะกับนำไปสอดเข้าใต้เตาตัวเดิมนะครับ ที่มีกระทะหรือหม้อต้มขนาดใหญ่นะครับผมก็เน้นไฟแรงๆนะครับ ต้องโบเวอร์ตัวใหญ่ 3 นิ้วเท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้งานไหวนะครับผมเตารุ่นนี้นะครับก็รวมราคาสั่งทำทั้งหมดเลยนะครับ 5,200 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ เพราะว่าพัดลมโบเวอร์ 3 นิ้วตัวนี้แพงมากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าใครอยากได้พัดลม 2 นิ้วนะครับ ก็สามารถสั่งทำได้นะครับ ก็ราคา 4,800 บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ รวมครบชุดพร้อมใช้งานนะครับผมถ้า อยากได้พัดลมแบบ 2 นิ้วแบบนี้นะครับ ก็สามารถสั่งทำเข้ามาได้นะครับ ก็ราคาแตกต่างกันนะครับ ตาม ราคาของพัดลม หรือว่าถ้าใครอยากได้ตัวปรับนะครับผมตัวปรับพัดลมโบเวอร์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับรอบได้นะครับ ปกตินะครับพัดลมโบเวอร์มันจะปรับรอบไม่ได้นะครับ แต่เราใส่ตัวนี้ไปมันสามารถปรับรอบได้นะครับผมก็จะเบาได้นะครับ แบบนี้เลย นะครับ เร่งแรงได้นะครับ ก็คือเร่งเบาเร่งแรงได้นะครับ เนี่ยนะครับ ไฟก็จะแรงขึ้นมานะครับผม มาครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจ เตารุ่นใหญ่ไฟแรงๆใช้งานหนักๆแบบนี้ก็สามารถสั่งทำเข้ามาได้เลยนะครับ